สวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ ชวนชมพระพี่ๆน้องๆ และเพื่อนที่มีน้ำใจดีนะครับใจงดงาม นะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามวันนี้วันพุธแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะ สัปดาห์หนึ่งแป๊บเดียวนะก็จะสิ้นเดือนแล้ว วันนี้30แล้ว พรุ่งนี้ก็เป็นที่1 2 3วันนี้เดือนนี้มีแค่30วันนะครับพฤศจิกายน ถ้าคมก็ลงได้31นะ พวกเราเมื่อวาน คลิปที่29พรสงค์ เล่าเรื่องพระ วัดระฆัง จาก ผู้ใหญ่ที่พรสงฆ์นับถือนะครับ อาจารย์อุ่นหลวงพ่อหรือลุงอุ่นนะฮะนักเซียนพระพนันขายพระ อาจารย์เชแล้วก็อาจารย์เซ้งนะ ด้วยความเคารพขอโทษที่ออกชื่อลุงอุ่นก็ไปสวรรค์แล้วนะครับ เช้าขึ้นมาก็ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วย ทำบุญตักบาตรเสร็จก็ขึ้นมา ให้ชมพระกันนะครับพระสมเด็จ วันนี้ให้ดูพระบางขุนพรหมนะครับเป็นพระบางขุนพรหมยุคเก่าๆนะ ยุคที่ ลุงอุ่น ลุงเซ้งอาจารย์เซ้งอาจารย์เชเขาส่วนมากเขาก็สะสมไว้พระพวกนี้นะครับ พอสมก็ได้มาเขาเก็บไว้ไม่ค่อยได้ออกให้ใครดูเท่าไหร่ เพราะว่า ส่วนมากเขาจะเล่นพระยุคใหม่ๆกัน แล้วก็สวยๆแต่พวกนี้ไม่สวยนะครับแต่ดู แล้วเก่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็ เสนอให้ชมกันนะครับ ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยทำบุญตักบาตรเสร็จนะก็มีผมก็มีเพื่อนแล้วนะ หลายคนนะ ทำบุญตักบาตรแล้วก็ยังทำบุญสร้างพุทธจารย์โตบ้างทำบุญให้สุนัขจรจัดอย่างที่ผมได้ทำการ สุนัขจรจัดที่ผมเลี้ยงไว้ หลายร้อยตัวนะคะทำยังไงก็ ดูแลกันมาโดยตลอดสุนัขเนี่ย ไม่เคยทอดทิ้งกันครับ เพราะว่าเป็นสุนัขพันทางที่ พรสงฆ์ได้เลี้ยงมาตั้ง20 กว่าปีแล้วนะ ได้เงินทุกบาททุกตังก็ ไปให้กับสุนัข หมดเลยนะครับ ทุกวันนี้ขายของไม่ค่อยดีก็เลย นำพระมาให้พี่ๆเพื่อนๆ ชมกันนะครับ นี่ก็ ให้ชมบางขุนพรหมนะครับกรุบางขุนพรหม นะครับ ถามว่า อาจารย์เชนนะท่านก็ให้ข้อมูลตรงดีเหมือนกันครับเม็ดเขียวเม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดไร ผมก็ ศึกษาดู ก็มันหายากนะ หลังๆมาลุงอุ่น ศึกษาท่านก็ให้ความรู้มาอย่างเนี้ย แต่มันก็หายากพระแบบนี้นะเนื้อดีๆแบบนี้ ส่วนหลังๆมาก็ มาเจอกับลุงเซ้งท่าพระจันทร์เนี่ยโอ้โหไม่แน่นอนเลยอันนี้เนี่ยพระเขา แกงัดบางพรมให้ผมดู5 องค์ ผมก็จำติดใจไว้เลยทุกวันนี้วันละครั้งผมก็จำไว้ว่าเป็นยังไงเนื้อยังไง มีเม็ดขาวไหมผมก็ถามไปหมดแล้ว เพราะเราเล่นพระไม่เป็นตอนนั้น ตอนนี้ก็พอรู้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่พี่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ส่วนพระที่หลังๆมาแกก็แนะนำให้ฟังว่า เขาผสมน้ำมันตั้งอิ่วเนี่ยก่อนสมเด็จโตที่เขาทำผสมดอกไม้พิกุลบุญนาคอะไรแห้งนั่น เขาไม่มีน้ำมันตั้งอิ่วส่วนมากจะเป็นน้ำอ้อยเพราะงั้น แล้วก็กล้วยป่า มาตำกัน ผสมผงผสม อิทิเจ ผสมผงอิทิเจผสมข้าวสาร มาตากแห้งแล้วก็มาบดกล้วยเนี่ยมันก็ออกมาพอพระหลังๆมานี่ก็มาเป็น พระอะไร ก็มีคราบน้ำมันตั้งอิ่วเนี่ยครับเนี่ย ให้ดูความแตกต่าง จะมีคราบน้ำมันตั้งอิ่ว นะ ผสมไปในตัวองค์พระ จะหนึกนุ่มคราวนี้ไม่มีแตกแยกไม่มีอะไรและสังเกตดูได้ว่าเราก็จะมองส่องไม่เห็นแล้ว เม็ดแดงเม็ดขาวเม็ดเขียว อะไรจะไม่ค่อยเห็นนอกจากว่าจะลอยตัวขึ้นมาเองนะ บางที่น้ำมันตั้งอิ่วเคลือบไม่มิดเหมือนก้นครกอย่างนั้นนะ ผมก็แตกขึ้นมา ผมก็ลอยตัวขึ้นมาจะเห็นเม็ดเขียวเม็ดแดงแต่น้ำมันตั้งอิ่ว คุมเอาไว้ ก็ไม่เห็นอะไรเลยก็ยังว่าเนี่ยก็ดูเอานะครับ ส่วน ที่ลงรักทองร่องชาติแกก็รู้นะแกก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนหลังมาลงรักสีแดง ร่องชาติลงรักปิดทอง ก็ยิ่งมองไม่เห็นเนื้อพระแต่ก็ดูความเก่าความย่นความแห้ง แล้วแกก็ดู เจอส่องไป2 เมตร 3 เมตรที่ก็เอาละเจอก็ใช้ได้กันนะว่ากันอย่างนั้นเถอะนะ เนี่ย คุยกันเรื่องพระปัญหาโลกแตก คุยกันไม่จบนะครับพรสงฆ์ก็ได้ความรู้ตรงนี้แหละครับ ก็หยิบยกขึ้นมาให้ชม พระนะบางองค์ก็เพื่อนๆพี่ได้ไปก็ อาจจะส่องมองไม่เห็นเขาบอกบางทีรักปิดบ้าง เอาไปเยอะนะลงรักปิดทองบางท่านก็เอาไปหลายองค์บางท่านก็เอาไป2 องค์ 3 องค์ ส่องไม่เห็นแต่เจอเม็ดเขียวเม็ดแดงสักเม็ด2 เม็ดจะแหมพอแล้ว ก็เราจะไปเห็นอะไรก็รักเนี่ยเขาลงสนอมเนื้อพระ ลงเพื่อที่จะไม่ให้พระนี่แตกแยกไม่ให้ หล่นแล้วไม่ให้หลุดอย่างนั้นก็มีตัวกินพระนะเห็นไหมเม็ดใสๆนะ ถ้าลงไม่ลงเนี่ยสังเกตดูครับพระเนื้อขาวๆอย่างเนี้ย นะจะลองมีตัวกินพระอยู่ในจิต ผมพยายามเป่าเอาออกนะตัวใสอย่างกับปวกนั่นแหละแต่ตัวน้อยมากเลยส่องไปกล้องส่องถึงเจอ วิ่งจิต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 นะ นะครับเนี่ย อันนี้ครับองค์แรกนะบางขุนพรหมนะ ผมที่ได้ เก็บไว้แล้วก็พยายามศึกษาผู้ใหญ่หลายๆท่าน3ท่านนั่นแหละแต่อีกท่านเสียชีวิตไปแล้วคือลุงอุ่นนะเพื่อนพ่อผมเองอะ ใครจะซื้อพระขายพระก็ต้องมานี่เนื้อก็จะขาวนะ ขาว มีรอยกระเทาะอยู่ในขาวโจ๊ะเลยข้างในเนี่ยนะ เนี่ยก็จะส่องแล้วจะมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่ง นะอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเขาหลุดมาให้เห็นเป็นเม็ดแดงเม็ดหนึ่งเม็ดดำเม็ดเขียวไอ้หรือว่าเม็ดเหลืองเม็ดหนึ่งเม็ดเขียวอะไรเนี่ย ก็ถือว่าผ่านแล้วนะ แต่ความเก่านี่ดูเอานะฮะนี่ครับ เนี่ยก็รู้เท่านี้แหละครับบอกกับเพื่อนๆกันไอ้ที่ลงรักปิดทองส่องไปเห็นเม็ดแดงสัก2เม็ดเม็ดเขียวเม็ดก็พอแล้ว แกก็บอกทานนาลงรักปิดทองแกก็เล่าให้ฟัง อาจารย์เชแกบอก หลังเมื่อก่อนแกขายพระอยู่ อาจารย์เชด้วยอาจารย์ เซ้งด้วยแกโทษนะครับอาจารย์ก็บอกว่าแกก็ยังขายอยู่ทุกวันเนี้ยโทรไปหาแก ครับ แกก็บอกว่าเนี่ยพรสงฆ์ มันก็ทันตอนแรกไม่พระชุดนี้ไม่ค่อยมีราคานะ มีเพชรมีพลอยมีอะไรพระที่อยู่ในส่วนวังหน้า แต่แกบอกเดี๋ยวนี้หากันไม่อยู่ไปอยู่ก็จุกอยู่ตามเป็นคนๆว่างั้น เนี่ยดูบางขุนพรหมเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจะมีขี้กรุ แต่เนื้อก็จะแก่งฮะ มีขี้กรุ แต่พิมพ์พระประธานนะเนี่ยดูสังเกตดูนะ มีรอยขูดเขียนเอาคราบกรุออกด้วยออกได้ไงแก่ง เนื้อพระพังเนี่ยนี่เขาเรียกว่าบางพรหมพระบางพรหม ครับ แต่ศักยภาพนี่ไม่ต้องกลัวนะ ในด้าน พุทธคุณ งดงามสวยงามไม่เกินธรรมชาติศิลปะนะ เนี่ยดูคราบกรุข้างล่างดูฐานข้างล่างดูข้างหน้า ท่านต้องดูนะครับ ศึกษา หาความจริงกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า งดงาม เนี่ยผมก็เล่าได้จากครูบาอาจารย์นะ แล้วผมก็เคยดูของลุงอุ่นแล้วก็ของลุงเซ้ง อาจารย์เซ้งนะ อาจารย์เชนเนี่ยเขาก็เด็กผมได้มาผมเก็บไว้พระแบบนี้ หายากนะ ไม่ใช่หาง่าย ถ้าไปอยู่กับพวกเขาแล้วโอ้โห ราคาไม่ต้องพูดกันนะ เขา ตั้งราคาโอ้โห แต่เขามันไม่ค่อยมีนะ แต่ก็พอส่งก็ไม่ได้ไปอะไรมากมายนะครับ แค่ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับ ชมกันนะถูกใจก็ทักทายกัน แต่พระเก่าๆสังเกตดูนะยังไม่ค่อยสวยนะ พระยุคสมเด็จแรกๆนู่นนะมั้ง ทำมาเก็บเข้ากรุไว้หน่อยสมเด็จยุค60 50 60อะไรเงี้ย ก็จะไม่ค่อยสวยดูองค์แรกองค์ที่สองนะครับดูข้างหน้าและดูข้างหลัง ความเขาเล่าแล้วก็เนี่ยก็เป็นอย่างนี้แหละ ถามว่าอาจารย์แล้วลงรักเอานั่นแหละเขาลงรักษาเนื้อพระไว้ แล้วก็อะไร แล้วส่องก็ไปเจอก็เห็นเหมือนกันว่าดูความเก่าเอาสิ เม็ดแดง2เม็ดเจอเม็ดเขียวสักเม็ดก็แหมพอแล้วไม่ต้องเป็นไรเขาว่างั้นนะฟังเขาพูด ก็คือของมันแท้มันก็คือดูง่ายนะแต่ของมันเก่าอ่ะจะเก๊จะแท้ก็ว่ากัน ทำกันหลายยุคหลายสมัยฟังเขาก็ศึกษากัน เขาไม่ได้เล่น แบบ ชอบอะไรนะเขาเล่นแบบศึกษาหาความเนี่ยดูความเก่า ข้างหน้าข้างหลังนะครับ พระบางขุนพรหมผ่านไปองค์ที่สอง ให้ดูเลยนะครับคราบกลูขึ้น เนี่ยองค์ที่สามเนี่ยองค์นี้นะแปลกกว่าเขาเลย เนื้อเขียวปัด สนิมหยกขึ้นเลย ถามแล้วแล้วส่องดูข้างในเนื้อนะครับ เนี่ย ดูเนื้อข้างในขาว คราบน้ำมันตั้งอิ่วเนี่ยเป็นไอ้นี่เลยเนี่ยนี่คือยุคแรกทำโดยที่ว่ามัน ไอ้คนทำเขาจะตั้งใจกดหรือเปล่าพิมพ์ก็เยอะก็เยอะก็เรียกว่าพิมพ์ชาวบ้านนะ เนี่ยชมแล้วก็สบายใจนะครับพระพรสงฆ์ เนี่ย ถามว่า เราก็ยังว่าเลยนะอยู่ที่การพอใจกันนะ เมื่อวานมีพระคุณเจ้าอยู่หนึ่งรูป โนโทรมาจากหนองบัวลำพูโอ้อยากได้พระอาจารย์พรสงฆ์ ทำเป็นพระครูเนี่ยอยู่ วัดเชือกน้อยนะอยู่ตรงนู้น อยากจะได้ของอาจารย์พรสงฆ์ อาตมาก็ตังน้อยแต่อยากจะได้ไว้ สักสององค์สามองค์เป็นพระนะ ยังชอบพระพรสงฆ์เลย นมัสการนะพระคุณเจ้า ขออนุญาตออกชื่อนะ พระครูวิราช วัดจังหวัดหนองบัวลำพู เขาบอกมีคนจะมาสร้างยักษ์ให้ที่บ้านที่วัด ใครจะช่วยสร้างพญานาคมั่งแหม พอสงฆ์บอกเดี๋ยวฮะเดี๋ยวพอสงฆ์มีตังค์ดีๆจะไปซื้อที่เขาบอกมีวัดมีเนื้อที่5 ไร่ เรามีตังค์ดีๆทักนะใครมาบูชาพระทองคำแล้วทักสองสามองค์นะ ไปซื้อ ถวายวัดซะเลย ซื้อเพิ่มอีกสัก10 ไร่นะ ครับวันนี้ให้ชมองค์ที่3เนี่ยดูความแตกต่าง เนื้อพระกันนะครับ สีเขียวนี่คืออะไรเขาเรียก สนิมหยกหรือคนเก่าๆแต่ก่อนนะเขาอาจจะทำ วิธีการเก็บรักษาเนื้อพระ นี่พระบางขุนพรหมนะครับวันนี้ไม่มีวัดระฆังนะ ไม่ได้ให้ชมกัน นะจะว่า แหม ก็คนส่วนมากมาหาผมก็ชอบ ที่เขาดูนะลงใน YouTube ไปแล้ว นะครับประเภทที่ว่าเขาก็ไม่ได้ถามหาพระเก่าพระ อะไรอย่างแต่อย่างใดเขาก็ถามว่าพระนี่มีไหมผมก็จัดมาให้ท่านแล้วแหละนะครับ ถูกใจก็เอาไปกันบูชากันก็ดีทั้งนั้นแหละครับที่ผมจัดเอาไว้ ที่ท่านเอาไปนะสุดยอดทุกองค์นะ หนึ่งเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นก็เกิดนะมีเม็ดเขียวเม็ดแดงเห็นดูสวยพรสงฆ์ก็เก็บไว้นะ ท่านก็เอาไปกันท่านไหนไม่สวยพรสงฆ์ก็ไปบรรจุกรุนู่น วัด ต่างๆที่พรสงฆ์เขาไปสร้างเจดีย์มั่ง จังหวัดนครสวรรค์มั่งสร้าง หลวงพ่อทันใจมั่งอะไรเงี้ยก็เอาไปบรรจุกรุหมดนะครับ เนี่ย ที่พรสงฆ์ชอบและรู้และเห็นว่าสวยมีเม็ดเน้นเม็ดขาวเม็ดแดงเม็ดคุณ ปูนปัวขอยพรสงฆ์ก็จะเก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้เยอะแยะเลยนะครับอันนี้องค์ที่3ครับดูข้างหน้าแล้วก็ต้องดูข้างหลังแหมไม่ได้ให้ดูข้างหลัง เดี๋ยวพี่ๆพี่น้องเขาจะโกรธเอา ครับ ดูความเป็นไปได้ท่านพิจารณาดูนะครับผมให้เวลาท่านต้องเยอะนะดูกันเอา ว่าเก่ายังไงอะไรยังไง นี่ทะลุเนื้อพระมาเลยไหมผงสีขาว นะผงสีแดงทะลุออกมาเลยนี่ไม่ได้ลงรักนะ เขาเรียกว่าอาจจะชุบ ยางไม้อะไรชนิดหนึ่งแบบคลามอย่างนั้นนะ ต้มน้ำ ลงรักษาเนื้อพระ ต้มน้ำ อย่างเอาน้ำไอ้เนี่ยมาประต้มนะ น้ำ อะไรที่เป็นสีๆอ่ะ ดอกอะไรนะที่เขามากินเป็นสีม่วงสีแดงมั่งใบเตยมั่งอะไรเงี้ย พอน้ำสีเขียวเสร็จแล้วเขาก็มาจุ่มเนื้อพระ พระบางขุนพรหมเนี่ยเขาจุ่มไว้แล้วก็ รักษาไม่ให้ ตัวกินพระมันมากินนะแต่นี่ก็ทะลุขึ้นมาแล้วแม่ดูยาง ดูเขามาตั้งเอวทะลุขึ้นมานะครับ พิมพ์ใหญ่นิยมนะครับอันนี้ก็ องค์ที่3ผ่านไปนะครับ องค์ที่4เนี่ย นะ สวยงามมากเลยนะ แม้มันมีเยอะจัดแต่ผมไม่รู้จะหยิบองค์ไหนให้ดูกัน ดูองค์ที่4ดีกว่านะครับ เป็นพิมพ์พระประธานใหญ่ ไม่ใช่วัดระฆังนะบางขุนพรหมนะดูให้ดีนะ ดูให้ดี ดูคาบกรุขึ้นมาเนี่ยนะ แต่ละองค์ บางขุนพรหมสวยเขาก็มีนะทำไปเล่นไป พิมพ์ก็ไม่เหมือนกันนะที่ผมหยิบให้ดูเมื่อกี้ ทั้ง4องค์เนี่ย ไม่เหมือนกันแม้แต่องค์เดียวนะครับนี่ นะ เนี่ยผมเคยเห็นอาจารย์เชเขามีอาจารย์เซ็งท่าพระจันทร์เขามีผมถามอาจารย์5องค์นี่ไม่เหมือนกันเลยบางขุนพรหมมันจะเหมือนกันได้ยังไงล่ะมันคนละบล็อกคนละพิมพ์กันคนละเนื้อเนื้อเดียวกันเนื้อเขาเหมือนกันหมดเนี่ย อาจารย์เซ็งกลับ ขออภัยนะวันนี้ ได้ นำชื่อท่านออก เดี๋ยวทางเขาก็คงจะโทรมาแล้วนะเขาดูทาง YouTube นำชื่อท่านออกโฆษณานิดนึงกราบไหว้ขอโทษขออภัยอาจารย์เพราะผมเคารพท่านจริงๆนะผมได้ความรู้จากท่าน เซ้งท่าพระจันทร์เนี่ยก็มีศูนย์ใหญ่อยู่ที่ทางเนี้ย <coughs> ศูนย์พระของเขานะท่าพระจันทร์อยู่นี้เขาย้ายออกมาอยู่ทางเนี้ย บางพูนบางอะไรเงี้ยนะตลาดบางพูนพูนทรัพย์อะไรเนี่ยนะ ลองไปดู นะตลาดพระพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยไปดู ขออนุญาตนะออกชื่อท่าน เรียกว่า ท่านให้ความรู้กระจ่าง แต่ท่านแกล้งหยอกท่านว่าอาจารย์ขอสักองค์บูชา ผมมีตังค์ไป30,000ผมจะไปซื้อของมาขาย ผมแกบอกผมให้30,000แกบอกไม่ได้ ตั้งราคาไว้เป็นแสนทุกองค์ บอกเสียราคาเนี่ย และแกก็ไม่ขายด้วยให้ฟรีแกก็ไม่ให้ด้วย แกให้ความรู้ให้ดูเฉยๆนะ นี่ท่านดูเอาก็แล้วกันนะครับ เราอาจจะมองไม่เห็นเม็ดเขียวเม็ดแดง แต่บางองค์มีนะครับเนี่ยอยู่ในตัวพระเนี่ย นี่เขาเรียกว่า พระบางขุนพรหมกับพระวรคัง ก็ต้องเหมือนกัน ต้องมีเม็ดเขียวเม็ดแดงมีดอกไม้ มีแร่เม็ดดำ นะเหมือนกัน นะนี่เขาเรียกว่าพระบางขุนพรหม ถ้าถามทำไมถึงเหมือนกันก็คนสร้างคนปลุกเสกก็คือคนคนเดียวกัน ก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะ ก็ต้องมาเป็นคล้ายกันเหมือนกันนะ ข้าวสุกเม็ดใส นะ ข้าว แร่ ดอกมะขามกำแพงเพชรนะ ข้าวสุกเม็ดใสข้าวเม็ดขุ่นนะ บางทีมีทั้งดอกไม้ยุบตัวหดแห้ง แตกยุบอะไรอย่างนั้นนะโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่พรส่งไม่ได้เก่งหรืออะไรขนาดนั้นแต่พรส่งรู้ ก็บอกเพื่อนๆนี่แหละถ่ายทอดไปเผื่อมีโอกาสไปเจอที่ไหนยังไง ไม่ต้องมาหาพรสงฆ์พรสงฆ์ก็ไม่มีหรอกมีเท่าที่เห็นเนี่ย ก็ส่งไปตามรูปตามอะไรนะครับ ถามว่า พระยุคจากรัชกาลที่4 2400เนี่ยผสมน้ำอ้อยก็มีเม็ดเขียวเม็ดแดงส่องไปฮะ พิเศษหนักกว่าไปอีกเขาใช้เม็ดเขียวนนมาจากเมืองจีน เม็ดแดงมาจากศรีลังกาหยกพม่าอะไรอย่างนั้น แล้วก็ยังหนักเข้าไปนู่นอีก นะมีทองมาผสมอีกนะต้องสังเกตดูนะ นี่ไม่ธรรมดาหนักกว่าอีกเขาถามสมเด็จส่งใส่ได้ไหมพวกนี้ สมเด็จโตท่านทรงอนุญาตอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพระสร้างจาก วังนะรัชกาลที่4เขาสร้าง ก็เพื่อนร่วมชาติก็จะมาสร้างแล้วก็ผสมเก็บไว้ในเจดีย์หน้าวัง เขาเรียกเลยพระกรุวังหน้าเนี่ยเขาว่างั้นที่เหลือนะชาวบ้านทำไม่ได้เอาเข้าวังนะก็คือไว้ที่หลังคาโบสถ์วัดพระแก้ววังอาจารย์เขาเล่า โอ้แต่ก่อนลงมาเป็นคันรถ10 ล้อ2-3 คันนู่นนะเพื่อนผมยังได้ไปคันรถจังเลย ผมจะโทรไปถามมันเลยเฮ้ยพระยังอยู่ไหมเนี่ยเพื่อนผมอยู่ปทุมไปเอามา โอ้พี่สงอย่าไปเหลืออะไรเขาแจกจ่ายชาวบ้านเขาเก็บไปเล็กๆน้อยๆ จะไปขอ แกล้งไปขอมาสัก5 องค์ 10 องค์ นะผมก็เลย แกล้งจะเข้าไปดูนะ ในที่สุดเราก็มีของเราอยู่แล้วนะ เราได้มาจากหลวงพ่อวัดทวีมาอยู่แล้ว เขาก็บอกมาดูดิผมจะแบ่งให้ใช้บ้างแต่เขาก็คิดตังค์นะ เขาขายชีพขายพระอ้าวนี่องค์ที่3ที่4นะครับ พูดถึงว่ากู ยิ่งสวยหนักเข้าไปเลยนะครับยิ่ง มีเม็ดเขียวนั่นคือหยกหยก หยกนั่นคือความร่มเย็นนะ เนี่ย ดูคราบน้ำมันตั้งอิ้วใช่ไหม เนี่ยน้ำมันตั้งอิ้วเขาทำมาจุกกรุนะ เนี่ย สวยงามมากนะ เนี่ยขาวพวนเลย ขึ้นคอ ก็ยังเห็นเม็ดใสอยู่เลยเนี่ยมองไปเนี่ยนะ แต่ผมไม่ชี้หรอกครับ ใครมาหาผมจะหยิบให้ดูนะ ผมก็ไม่ได้จำหน่ายอะไรกับเขาหรอกครับ ส่วนมากแกถวายพระหมด พระ อ้าวนี่องค์ที่4ผ่านไป ถวายเป็นพระ มีพระทองคำอยู่หลายองค์เดี๋ยวว่าจะถวายสมภาร องค์ที่5นี่ องค์นี้สวยมากนะครับเนี่ย เนื้อหนึกนุ่ม แต่ ถามว่าแตกต่างจากองค์เมื่อกี้ไหม4 องค์เมื่อกี้ไหม นิดหน่อย นะครับ นิดหน่อยอย่างไร องค์นี้ คราบแป้งจะขึ้นมาขาวนะนวลทั้งองค์เลยแต่ก็ไม่พ้นคราบน้ำมันตั้งอิ๋วนะ เนี่ย ดูให้ดีกันนะครับเนี่ย หยุดย่น แป้งขาวขาวขึ้นมา ครับดูให้ดีนะฮะ นี่ขนาดเขา เก็บไว้ยัง ไม่ดีนะใบหน้ายังยุบลงไปนะพวกดอกไม้เนี่ยยุบลงไปหน่อยตัวกินพระกิน จะเห็นข้างๆนะไหมไปคาบน้ำมันตั้งอิ้วขึ้นสวย แต่ความงาม4 องค์ 5 องค์นี่คนละบล็อกกันเลยนะฮะคนละพิมพ์กันเลยครับแต่เป็นพระ จัดอยู่ในตะเพศบางขุนพรหมตีเป็นวัดระฆังไม่ได้นะ วัดระฆังก็ไปอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างเมื่อวานนั้นนะที่ผมเสนอให้ชม เดี๋ยวจะ สงสัยอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ชมวัดระฆังอีกชุดหนึ่งก็ยังได้นะ เป็นพระ เก่าเก็บสะสมนะครับแต่ผมไม่ได้เปิดราคาอะไรนะเพื่อนฝูงมาหาก็แบ่งปันไป นะองค์นั้นบ้างองค์นี้บ้างสวยทั้งนั้นแหละครับ ผมมาเก็บตามตำราพระ ตามที่เขาบอกว่ามีเม็ดเขียวเม็ดแดง ทุกคนทุกองค์ต้องมีอ่ะที่ไปจากผมเนี่ย ให้ไปเนี่ย เขาเก็บเอาไว้อยู่แล้วถ้าไม่มีก็จะคัดไว้อยู่แล้วแต่ไม่แน่อาจจะคนที่รับก็บังทองก็บัง นะ น้ำมันตั้งอี้ก็บังจะไปเห็นได้ไง แต่พยายามส่องไปเถอะในกล้องดีๆสวยเจอนะเจอจนได้ นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทำบุญตักบาตรกันอย่าลืม พระพ่อพระแม่ ผมอนุญาตออกชื่ออาจารย์เซ้ง ท่าพระจันทร์แล้วก็อาจารย์เช นะครับ พระเคนครปฐมนะ ส่วน ลุงอุ่นก็เสียชีวิตไปแล้วคนบ้านผมเป็นเพื่อนกับพ่อนะ แกก็ พ่อบอกว่าอยากรู้อะไรมึงไปถามอามึงหรือลุงอุ่น เขาเป็นญาติกันเหมือนกันแหละแกก็เลยให้ความรู้เรานะครับครูบาอาจารย์นะเดี๋ยวเราทำบุญตักบาตรกรวดน้ำแผ่เมตตาไปให้ท่านลุงอุ่นนะเดี๋ยวรับความรู้วิชานี้กินไม่หมดอ่ะยันตายก็ไม่หมดนะเลิกเล่นพระ หรือยังไงใครเอาพระมาให้ดูเราก็รู้เลยยังไงได้หมดนะเนี่ยความ ที่เราต้องรู้เนี่ย รู้ไม่มากนะครับวิชาแค่หางอึ่ง แต่ก็พอ รู้นิดๆนะ แต่ใครชอบยังไงก็ว่ากันไปนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์หนึ่งใกล้วันที่5ธันวามาแล้วนะครับ เราอย่าลืมนะครับมีพระคุณมีน้ำใจ อดอ้อมอารีแบ่งปันเพื่อนฝูงทำบุญให้กับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9กันนะครับเนี่ยความสุขอันแท้จริง นะครับ5เขาก็เป็นวันหยุดผมนิมนต์พระมาแล้วทำบุญตักบาตรนี่ถวายข้าวมันไก่นะครับว่าจะเลี้ยงข้าวมันไก่พี่น้องในชุมชนเราสักหน่อย แล้วเมื่อวานพระคุณเจ้าโทรมาจากวัดทวี วันที่10ธันวาเขาจะฉลองอะไรกันนะ สมณศักดิ์ด็อกเตอร์นะพระคุณเจ้าได้เป็นด็อกเตอร์พระที่ผมบวชให้นี่แหละ12ปี จากนี้ก็เรียนจบ ด็อกเตอร์เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส โยม อาตมาขาดโอ้โหนี่ตัวกินมดวิ่งเลยเนี่ยเอ๊ะตัวกินพระขอโทษนะผมพูดผิดนะ โยม อาตมาขาด อยู่3เจ้าถวายพระ โยมมาทักเจ้าทีได้ไหม ทำอะไรแล้วหลวงพ่อได้หลวงเจ้าวาด ก็เนี่ยสมณศักดิ์เลื่อน นิมนต์พระผู้ใหญ่ถวายองค์ละ 3,500 พระครูทั้งนั้นเลย10 องค์พระศักดินา แล้วยังไงล่ะให้โยมจองผมบอกเอา3 องค์เลยก็แล้วกันนะ3 องค์เลยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถวายองค์เท่าไหร่เราก็ว่าองค์ละ 3,500 ผมเอา3 องค์3 องค์ก็10,000 กว่าบาทผมให้ 20,000 เลยว่างั้นไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเหลือเป็นค่าอะไรต่ออะไรอีกนะ ก็เงินจากที่ได้บูชาพระจากเพื่อนๆบ้างแต่ของพุทธจารย์โตนะแยกกันไปแล้วนะไม่เกี่ยวกันนะ อันนี้เป็นทำบุญกับวัดทวีกะละนะ นะครับอ้าวสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ดูข้างหน้าแล้วก็ดูข้างหลังดูข้างหลังจะตกใจนะ ตกใจไม่ได้นี่เป็นไงค่าน้ำมันตังอิวนะพอสงฆ์ถึงบอกว่าเป็นพระ นะ บางขุนพรหมนะดูเนี่ยนะเป็นไง ขาวก็หน้านี่หน้ากับหลังนี่คนละโลกกันเลยนะ เห็นไหม เมื่อคืนฟุตบอลโลกเขาก็เตะกันไฟแลบเลยนะรอบเข้าชิงเข้าไปนะอเมริกากับ อิหร่านเป็นไงก็สนุกสนานกันนะครับแล้วแต่จังหวะใครดีใครก็ได้ เมื่อคืนผมก็ดูเขาหน่อยนะครับครึ่งเดียว สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีเข้ารอบลึกๆแล้วก็จะดูแล้ว ก็ ทีมไหนเล่นดีกว่าจังหวะดีก็ได้แชมป์โชคดีด้วยอยู่ที่โชคด้วยเตะเท่าไหร่ก็ไม่เข้า เหมือนญี่ปุ่นเรายิงเท่าไหร่ก็ไม่เข้าผมก็ยิงโป้งเข้าไปเลย <laughs> มันก็เป็นแบบนี้แหละครับกีฬานะ เราไปดูพระกันนะครับเราโชคดีแล้วก็ได้พระดีนี่ข้างหลังนะ อย่าตกใจนะ ดูข้างหน้า เนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่พระสงฆ์ยึดน้ำมันตั้งอิ่วถือว่าเป็นพระบางคุปรม มาให้ชมกัน วันละครั้งเขาลงน้ำมันตั้งอิ่วก็มีนะเขาเรียกว่าขวากกระลูกนะ สุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขไม่คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาไม่ต่ำประคนไม่จนประใคร คิดอะไรก็ขอให้ร่ำให้รวย มีเงินทองมากมายนะครับ อย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระพ่อพระแม่มีน้ำใจเผื่อแผ่ให้กันดูแลเพื่อนฝูงคนใกล้ชิด นะครับนิดๆหน่อยๆนะครับให้เขาคลายจากความเครียด ยุคนี้ยุคโลกาวิวัฒน์แล้วแถมด้วย ยากข้าวยากหมากแพงเราช่วยเหลือเจือจุนกันขอบคุณมากนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่วยพรสงฆ์เลี้ยงสุนัขจรจัด และจะชมพระพรสงฆ์ด้วย สุขภาพแข็งแรงอ้อไปไหนอย่าลืมนะแมสตอนนี้แหมโควิดกันจังเลยนะครับพรสงฆ์ก็ระมัดระวัง มาหาผมต้องพกโควิดมาด้วยนะเพื่อนนะพี่นะ ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุข ต้องเอาผ้าป้องกันโควิดด้วยนะ ไม่ใช่พกโควิด ป้องกันกันด้วยนะขอโทษนะขออภัยให้ท่านติดรถติดเรือไป นะครับที่ไหนก็แล้วแต่ปิดจมูกให้ดีเข้าที่ไหนวันนึงเปลี่ยนสัก2ชิ้น3ชิ้น นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ